โชคชะตาขีดไว้ให้ฉันเป็นคนแบบนี้ บนทางเดินที่มีแตกต่างจากคนทั่วไป ความเป็นจริงที่เจอมันคงจะไม่เหมือนใคร และต้องเดียวดายอยู่ลำพัง มีแค่คนคนนี้ที่คอยดูแลเสมอ
วันนี้วันที่14 พฤษภาคม 2568 นายเอกสิทธิ์ สองเมือง นายอำเภอสิงหนคร มาร่วมฝึกซ้อม กีฬากอล์ฟและวูดบอลกับนักกีฬาวูดบอลชมรมวูดบอลบ่อยางสงขลา ชมรมวูดบอล อำเภอสิงหนคร ได้เดินทางมาจากตำบล บ่อยางเขตเทศบาลนครสงขลาตำบลหมัวงามตำบลวัดขนุน มารวมทำการฝึกซ้อมกันณสนามที่ว่าการอำเภอสิงหนครและสนามวูดบอลวัดเขาน้อย วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ก็เชิญชวนนักกีฬาวูดบอลสมัคร ไปแข่งขันกระชับมิตรกันที่สนามวูดบอลวัดเขาน้อย วันนี้เจ้าภาพรวมมือรวมใจกันพัฒนาสนามเพื่อเตรียมซ้อมแข่งขันกันในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ก็เรียนเชิญนะครับฟุตบอลวัดเขาน้อยร่มเย็นด้วยธรรมะ ร่มเย็นด้วยต้นไม้ ข้าววัดได้บุญ ข้าววัดได้สุขภาพพร้อมๆกันไปทุกคน นะครับ
ในโลกที่กว้างใหญ่ฉันก็คงหลงทางแต่ฉันโชคดีที่เจอเธอที่เข้าใจคอยห่วงใย ข้างๆไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรวันพรุ่งนี้ต้องเจออะไรจะจับมือก้าวผ่านไปด้วยกัน ไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรวันพรุ่งนี้ต้องเจออะไร เราจะจับมือก้าวผ่านไปด้วยกัน
ใช่พี่พูดลงเบี้ยแล้วมาเก้าเนี่ย